SunitJo Travel Channel นะครับโอ้มาดูปูนะครับ
ตัวนะคะพี่
ปูเนื้อปูไข่นะครับ แล้วก็
ไข่มีจ้า
กุ้งนะฮะนึ่งนะฮะอุ้ย นึ่งกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ นึ่งโดยเตาเตาถ่านนะฮะนี่ครับ อืม
เลือกได้เลย
บรรยากาศที่ดอนหอยหลอดนะฮะ ปลาหมึกเขาก็จะย่างแบบสดๆแบบนี้เลยนะครับโอ้ มีแต่ของน่าทานกันนั่นเลยนะครับดูครับโอ้ยสุดยอดเลยนะฮะ
เราเลยค่ะ
ฮะ
ปูเลือกได้เลยพี่
กั้งเดี๋ยวก่อน
มีกั้งอะไรไหมเนี่ยมอง
ปลาหมึกตัวใหญ่มากเลยนะครับเขาเรียกว่าหมึกไข่นะฮะโอ้ตัวละสี่สิบบาทนะครับ
สามตัวร้อยครับ
สามตัวร้อยโอ้ เขาใส่อะไรครับสีเหลืองๆนี่ครับ
อ๋อใส่ซีอิ๊วฮะซีอิ๊วหนึ่งเจียวอ่าไม่มองหน้าตา
ซีอิ๊วอ๋อ ผมนึกว่าเป็นขมิ้นไม่ใช่
ไม่ใช่ขมิ้นค่ะพี่ซีอิ๊ว
เป็นเป็นซีอิ๊วนะครับ
เอ๊ะซีอิ๊วออกเหลืองเนาะ
อืม
อันนี้เป็นหมึก
หมึกไข่ฮะตัวละสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็จะมีปลา
ปลากระพงทอด
ปลากระพงทอดโอ้
น้ำยำเลยค่ะ
พร้อมน้ำยำด้วยนะฮะ ก็ส่วนใหญ่คนก็จะซื้อจากนี้ไปแล้วก็ไปนั่งกินทาง
ครับ ที่หน้าศาลอ่า
ด้านนู้น จะมีหน้าศาลใช่ไหมแล้วก็จะมีอ่าเหมือนกับสวนหย่อมอะไรพวกนั้นนะครับเอาไปนั่งทานกันได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ริมทะเลฮะหน้าศาล
แต่ว่ากินเสร็จแล้วต้องเอาไปใส่ขยะนะครับ
มีมีถังให้ครับ
อ๋อเขามีถังขยะให้นะครับ
แบบนี้อันนี้ไข่หมึกอะไร
อู้นี่ครับ
นี่ราคาหมึกกล้วยนี่ฮะ
ปกติมันจะเป็นใสๆ
อันนี้
อ๋อไอ้นั่นมันไข่แก่ไข่ใสมันจะเป็นไข่แก่
กั้ง เอ่อกั้งยำ นะครับอันนี้กั้งทอดนะครับ
ไข่แก่มันจะใส
อืมอันนี้เป็นไข่อ่อน
อ่าไข่อ่อน
อันนี้ต้อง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 ปิ้งใหม่ใช่ไหม
โอ้
ใช่อันนี้นึ่งมาแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปปิ้งใหม่อีกทีนึง
นี่เดินมาตรงนี้นะครับ
ครับผม
อืมหอยเชลล์นะครับหอยเชลล์ อันนี้โดนความร้อนไม่เป็นไรเหรอครับ
ค่ะ
น้ำจิ้มโดนความร้อนไม่ไม่เสียไม่เป็นไรอ๋อ
ไม่เสียค่ะเพราะว่ามันไม่ได้โดนนี่นี่
อ๋อไม่ไม่ถึงนะความร้อนไม่ถึงนะครับ ขายมาหลายปียังครับเนี่ย
หลายปีแล้ว
อ๋อหลายปีแล้วนะ นี่ครับหอยเชลล์ของเขานะครับโอ้น่ากินมากนะครับ
แต่มีเปลือก
ว้าว เขาเรียกว่าหอยเชลล์ทรงเครื่องนะฮะใส่เนยนะครับ
อันนึงไม่รู้ว่าสามร้อยหรือไม่รู้ว่าสามร้อยหรือสามร้อยห้าสิบ
โอ้นี่ครับ ตัวนิดเดียวแต่มีไข่เต็มเลยนะฮะไม่น่าเชื่อนะครับ
หอยหอยแครง
แมงดานะครับยำแมงดาตัวละห้าสิบบาทนะครับ ตัวละห้าสิบบาท
พึ่งดิ ไม่รู้ของใครมามั้งของมาไม่รู้เหรอ
ก็ชมบรรยากาศไปนะครับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับสำหรับ คนที่ชอบ อาหารทะเลนะครับแล้วก็คอคออาหารทะเลนะฮะ ก็ถ่ายให้ชมกันนะฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียว
นี่ครับไข่ล้วนๆนะฮะดูดูในภาพครับ โอ้โห นี่เลยนะครับสุดยอด
อ่ากินก็ได้
โอ้โหแตกเปี้ยๆเลยนะครับ
ปูได้เบอร์เหลือเป็นไงบ้าง
โอ้โหนั้นทะลุเลยนะครับมันร้อน
เร็วๆลูกค้าเขาจะเอาของ
อ๋อ พอเวลากลับนะจะเป็นไฟขึ้นมานะครับ ทำให้
ไปแล้วมั้ง
เนยละลายนะครับเนยละลาย พอย่างเสร็จแล้วมันจะหอมนะฮะหอมเนยนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เขาขายไงครับตัวละเท่าไหร่
กล่องละแปดสิบค่ะสองกล่องร้อยห้าสิบ
กล่องละแปดสิบกล่องนั้นได้กี่ตัว สิบตัว
สามร้อย
ตัวละแปดบาท
อ้าวเจอ SunitJo Travel โอ้
ถูกไหม สวัสดีครับนี่ครับแนะนำเลยครับร้านนี้นะฮะ ยอด หอยเชลล์
วีนี่ มีพี่เอลดู
กล่องละแปดสิบบาท
อ่าอะไรนะถ้วย
ไม่
แมงดาถ้วย
แมงดาถ้วย
ไม่น่าเชื่อว่าอันนี้เขาเอามายัดหรือว่าของไข่ของมันตัวมันเอง
ค่ะ ของเขาเองค่ะ
ของเขาเองเลยนะครับไม่ใช่ว่าเออมา
แล้วเราก็ดันขึ้นมา
เอามาตบตานะครับ ก็เป็นไข่ของเขาเองนะฮะ
แมงดา
นี่ น้องคนนี้เขาทำแบบมืออาชีพเลยนะครับ
ที่บ้านมีป่ะม้วย
หอยเชลล์อบเนยนะครับ ถ้าไปกินร้านอาหารนี่แพงกว่านี้นะครับ
มันมีเต็มตัวพี่เราต้องดันขึ้นมาทุกตัว
อืม
อ๋อเราเกลี่ยเกลี่ยขึ้นมาอ่ะเราเกลี่ยขึ้นมา
ต้องดันขึ้นมาใช่ดันขึ้นมา
อืมอันนี้กดไปแล้วหลุบลงไปเลยเมื่อกี้
เขาเขาเขาเกลี่ยขึ้นมาไงให้เห็น
มันมันระดับตามไซส์อะพี่มีห้าสิบมีเจ็ดสิบมีร้อยหนึ่ง
เอาไหมพี่เอาสัก อื ม
ถ้าห้าสิบไข่ก็จะน้อยหน่อย
อืม
อืม
พอน้ำยำ
แล้วยำนี่เราอยากทำยำให้ใหม่เลย
ยำให้ฟรีค่ะ
ไม่ไม่เอาไหมไปนั่งกินแล้วเดี๋ยวถ้าจะไปเรือก็ต้องรีบไปนะ
เขาบอกเหรอ
อันนี้มันเป็นแมงดาถ้วยบ้านเรานะ
อืม
ของบ้านเราเลย
เขาอยาก
แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเรามาซื้อเป็นตัวที่ยังไม่ตายอ่ะได้ไหมคะ
อยากจะไปนั่งกินที่ร้าน
ไม่ขายพี่เพราะว่ามันอันตราย
อ้าวเหรอ
อ๋อเขาต้องมาแกะมีเส้นเมา
ใช่เพราะว่ามันต้องเอาเส้นเมาออก
เส้นเมา
อืม
เราไม่ขายไม่ขายให้พี่เพราะว่าที่เขาเอาไปอย่างเงี้ย
เขากลัวมีปัญหา
ที่ที่ทานแล้วเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเอาไปเองทานหาทานเอง
อ๋อแล้วถ้าเกิดสมมติร้านอาหารเขาจะมามามาซื้อแบบที่ว่าเอาไปทำเองอย่าง
อ่า
ใช่
เงี้ย
ร้านร้านร้านอาหาร เขาก็ถ้าร้านอาหารบางร้านอาหารเขาทำเป็นก็ขายเขาได้
อืม อ๋อแล้วมันมีที่ซื้อมีจุดซื้อไหมคะที่นี่
ถ้าทำไม่ ใช่ มีพี่ มีเขาว่ามาขายกันอย่างเงี้ย
อืม
สะพานปลาอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้สะพานปาล์มอยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่ฝั่งนู้นพี่
ไกลเหมือนกัน
โอ้นี่ครับ ก็เดี๋ยว ได้ได้แล้วแต่นะอ๋อเดี๋ยวไปนั่งทานกันนะครับอุ้ยซื้อมาเพียบเลยนะครับนี่ครับ
มาเยอะแล้ว
เยอะแยะหมดเลยนะฮะ อันนี้ขายอะไรครับโอ้นี่เอ้าหอยหลอดดอนหอยหลอดอยู่ตรงนี้เองตามหาตั้งนาน โอ้โหนี่ครับหอยหลอดเป็นแบบนี้เองนะฮะ อืมถุงละร้อย ถุงละร้อยนี่คืออ่ามันจะเป็นแบบ เอาไปทำอาหารเองนะฮะต้องไปปรุงอาหารนะครับ อือแช่แข็งแช่เย็นไว้เลยนะครับ นี่เลยครับ ใส่น้ำแข็งนี่หอยหลอดเจอแล้ว มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ยังอยู่ในแท่งนะฮะมันจะเป็นแท่งก็มีนะครับ
ลูกจะเอาไหมอ่ะป้านั่นนะ
หอยนางรม ได้ได้เอามาเลย เอาเอา
เอาไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่คะ
ครับเดินดูต่อนะฮะ โอ้เป็นปลาทูนะปลาทูก็มีครับ เยอะแยะหมดเลยนะฮะ
ซีสำลีกูเราจ้ะพี่
อินทรีสำลีกุเลาของจองเลยนะครับโอ้นี่ครับ ร้านประจิตนะประจิตปลาแดดเดียวนี่ครับเบอร์โทรโอ้ ขายกันทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ก็เสาร์อาทิตย์นะฮะกับวันหยุด
เสาร์อาทิตย์นะ อ๋อเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะครับนี่ปลาทรายแดงนะฮะ
อันนี้ทรายแดง
โลละหนึ่งร้อยบาทโลนึงก็ได้หลายตัวเนาะ
โลนึงก็เยอะหลายตัว
ถึงยี่สิบไหม
น่าจะได้
โอ้ยี่สิบตัวได้นะครับ
ใกล้ๆยี่สิบตัว
ก็คือเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็เอาเวลาหิวก็เอาขึ้นมาทอดนะครับกินกับข้าวได้เลยนะครับปลาทรายแดงนะฮะ ก็เพื่อนๆมาเที่ยวดอนหอยหลอดนะครับจะได้เจอบรรยากาศแบบนี้ครับของทะเลสดๆแล้วก็ของทะเลแบบแห้งแบบนี้ก็มีนะครับเก็บถนอมไว้กินได้หลายๆวันนะฮะ ตัวนี้เขาเรียกปลาอะไรครับ ปลากุเลานะโอ้ ปลากุเลานี่เขาเรียกอะไรแดดเดียวเหรอ
แดดเดียว
ปลากุเลาแดดเดียวนะฮะนี่ครับตัวใหญ่มาก ตัวหนึ่งสองขีดได้มั้งครับเนี่ยตัวใหญ่
ประมาณสาม
สามขีดโอ้
สองขีดไซส์นี้
สองขีดไซส์นี้นะ อืม ปลากุเลา ก้างเยอะไหมครับปลากุเลา
ปลาทะเลมันจะมีแต่ก้างกลางอย่างเดียวนะฮะก้างฝอยไม่มีหรอก
กลางกลางนะ กลางฝอยไม่ค่อยมีนะครับเป็นก้างตรงกระดูกกลางกระดูกสันหลังนะฮะ
ไม่มีเลย
โอ้ นี่คือปลาทูมัน
ใช่
ทำไมเขาเขาถึงเป็นปลาทูมันนะฮะ
ตัวนี้มันไม่เค็ม
อ๋อเหรอ
ไม่เค็มนิดหน่อยไม่เค็มมาก
อันนี้คืออ่าปลาทูนึ่ง หรือตากตากแห้ง
รสชาติมันจะคล้ายๆปลาทูนึ่งแหละแต่ปลาทูนึ่งมันสุกแล้ว
อ๋อ อ๋อปลาทูนึ่งสุกแล้ว
อ๋อแต่นี่ยังไม่สุก
นะแต่นี่ยังไม่สุกอันนี้พี่ต้องไปทอด
ต้องไปทอดอ๋ออันนี้คือปลาทูเหมือนกับแดดเดียวตากแดดเดียวงี้เหรอ
ใช่
เขาเรียกปลาทูมันนะครับถุงละสามสิบห้าบาทได้สี่ตัวนะครับ
สี่ตัวห้าตัวหกตัวแล้วแต่ไซส์
สี่ห้า สามสิบห้าบาท อันนี้ก็เก็บไปกินได้นานนะ
ใช่
ใส่
ใส่ฟรีซอยู่ได้เป็นเดือน
ใส่ฟรีซ ใส่ฟรีซอยู่ได้เป็นเดือนเนี่ยของพวกนี้ใส่ฟรีซได้หมดเลยนะฮะ เราจะเอาไปตากตากแดดเพิ่มเติมก็ได้นะฮะตากแห้งจะได้เก็บไว้หลายวันนะครับ
ถ้าแห้งมากมันจะไม่อร่อยหรอกปลาแดดเดียว
อ๋อเหรอ
ส่วนใหญ่ต้องให้เก็บไว้ในฟรีซเลย
อ๋อเก็บในฟรีซเลย
ถ้าแห้งมากไม่อร่อย
อ๋อถ้าแห้งมากไม่อร่อยนะครับเนื้อมันเนื้อมันจะหดลง
ใช่เนื้อมันจะแข็ง
เนื้อมันจะแข็งอ่าปลาแดดเดียวเนี่ยจริงๆต้องซื้อไปวันนี้เราไปทอดเลยอย่างเงี้ยดีนะครับอันนี้ปลาอินทรีป่ะ
ใช่
อืมเนื้อปลาอินทรีนะฮะนี่ เนื้อมันเลยนะฮะ กินกับข้าวต้มข้าวสวยได้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ เดินชมต่อนะฮะอู้ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อหอยหวานนะครับ
บาทเลยจ้ายำได้แยกได้เลย
หอยนางรมเหรอพอก่อน หอยเชลล์ยังไม่ได้ซื้อทีโอ้กั้งนะครับกั้ง โอ้นี่หอยนางรม
สี่กล่องร้อยค่ะนางรมปูนี่กรอบพี่เก็บได้เป็นเดือนห้ามใส่ตู้เย็น
หอยนางรม หอยนางรมสดๆเลย
พี่มาชิมหน่อยพี่
เดี๋ยว
ไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่มาชิมหนูหน่อย
อืมเพียบเลย
เดี๋ยวมาซื้อตอนเอากลับบ้าน เดี๋ยวไปทานที่นี่ก่อนค่ะ
เนี่ยสี่ถุงแถมหนึ่งถุงด้วย
เดี๋ยวมาซื้อเอากลับบ้าน
น้องชิมก่อนแล้ว อร่อยไหมพี่
อืม
อืมอร่อยค่ะ
อร่อยพี่เอ๋ อ่ะน้องชิมหน่อยหนูเสริมแคลเซียมลองชิม
อืม
พี่มาชิมหน่อย เรารับประกันความกรอบ
เอาพี่เอาไปชิมหน่อยเร็ว
หิ้วหิ้วกันหิ้วกันคนละถุงสองถุงเลยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ
ไม่ซื้อก็ไม่ว่าแต่อยากให้ชิม
SunitJo Travel Channel ครับบรรยากาศของ อ่าดอนหอยหลอดนะครับ สวัสดีครับ